สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่อง YouTube ควายไทยไล่ทุ่งเด้อพี่น้องครับ วันนี้ก็มีโอกาสครับได้มาเบิ่งบรรยากาศตลาดนัดอำเภอชุมแพเด้อพี่น้องมาอัปเดตราคา ให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมผมได้ชมครับตั้งแต่ข้างตลาดนัดไปโดดเด้อพี่น้องขายยากภารกิจครับ วันนี้ก็สิย่างเป็นการเข้าๆเด้อพี่น้องเพราะว่าคนก็หลายควายก็หลายครับนี่ ผมก็สิไปเจาะจงสอบถามเพิ่นเป็นราคาเป็นบางโตครับเพราะว่า วันนี้คนหลายเลยพี่น้องควายก็หลายหลายเด้อพี่น้องครับ เป็นตลาดนัดบ้านหนองตุ้มนกครับมีทุกวันพฤหัสบดีเด้อพี่น้องเด้อ อำเภอชุมแพเนี่ยครับจังหวัดขอนแก่นเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าตัวแรกแห้งมันนี่สิไปเริ่มตัวใดเนาะพี่น้องครับ ควายก็หลายเด้อพี่น้องควายโตดก็หลายครับควายเบาซ้ำหน่อยนี่พี่น้องครับนี่ นี่ครับจัง จัง จังตัวเนี่ยพี่น้องเป็นควายโตด หน้าของเจ้าว่าควายโตดเนี่ย ควายโตดแต่ว่าส่วนมากบรรยากาศตลาดนัดนี่หาเจ้าของควายยากๆเด้พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นกลับไปหาซื้อคือกันครับ มีแต่ควายโตดนี่ครับหลาย <laughs> นี่ก็โตดครับนี่นี่ก็โตด เครื่องก็โตดมีแต่ควายผู้เลยครับหลายนี่นี่ผู้เบิดนี่ตัวเป็นตัวแม่พี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะให้พี่น้องไปเบิ้งตัว ตัวใดงามๆเด้อพี่น้องครับนี่ ผมว่าอยากมาตลาดนัดก็ย้อนนี่แหละพี่น้องหาเจ้าของควายบ่เห็น นี่ครับนี่ เจ้าตัวงามๆ เดี๋ยวครับมาทางนี้มีทั้งงัวทั้งควายเด้อพี่น้องครับนี่ แต่ว่าคลิปแรกนี่สิให้เป็นเบื้องราคาควายก่อน โอ้โอ้ เอา มีทั้งตัวใหญ่ตัวน้อยพี่น้อง ไปครับไปย่างเบิ้ง หาเจ้าหาเจ้าของเพิ่นบ่ค่อยพอเด้อพี่น้องครับนี่ อืม ตัวนี้ก็เป็นแม่ลูก ตัวนี้ตัวน้อยๆ ไปพี่น้องไปเบิ่งก่อนไปต้องไปพ่อตัวใดที่มีเจ้าของเพิ่นนะครับ อืมเอาเอาไปเบิ่งไปเบิ่ง เบิ่งบรรยากาศก่อน ไปครับเบิ่งโอ้บรรยากาศซื้อขายครับพี่น้อง โอ้ตัว ตัวนี้บ่บ่คือของบ้านเฮาได้พี่น้องมันดำๆครับตัวนี้ว่า เป็นควาย ควายสายตางพี่น้องครับ ใช่แล้วหน้าเจ้าของเราไปทางใดแล้ว นี่ครับตัวดำๆนี่พี่น้อง เจ้าจะเป็นเจ้าของอ่ะ
โอ้ย
เจ้าของเราไปใส่
เสียเสียจงไปดิ
โจกออกมาด้วยมันบ่คือหมูมันดำแม่ตัวนี้แม่ อู้ตัวตัว
บ่จำเรื่องแปดสิบเซนเราความสูง
เอาพี่น้องก็เบิ่ง เบิ่งสายตังพี่น้องเบิ่งสายตัง
ผมว่าเมีย
ดำดีดีครับพี่น้องเบิ่งควายตัวนี้แม่
แค่ดี
เอาเป็นตัวแรกที่พ่อเจ้าของเพิ่นอยู่ในตลาดเด้อพี่น้องมื้อเนี่ย
ๆตลาดก็ตัวเดียวนี่ครับ เนี่ยจุง
งามก็มูดำก็มูมันวะ เอาพี่น้องโอ้ โตบางใหญ่เต็ม
แล้วมาแล้วแปดเดือนแล้วมาแล้ว
เต็ม เต็มเต็มกล้องผมเลยพี่น้อง ตัวนี้เป็นควายสายทั้งใดครับตัวนี้
สายมัวลาครับ
สายมูล่าเนาะมูล่าร้อยหรือเปล่าครับ
ร้อยครับร้อย
เอาไม้ไม้ไม้เนี่ยไปนะจับไว้ก็ได้ จับไว้ใกล้ๆ
<laughs> กินเอาเด้
บ่มีลูกมานำมันบ่ครับเนี่ย
บ่ครับ
มาแต่เมียติ
แม่เดียวครับแม่เดียวมาแล้ว
แต่ว่าผสมไว้แล้วติ
ผสมแล้วครับ
ผสมตัวใดไว้
ผสมตัวใดไอ้ หงสยามครับ
ผสมหงสยามโอ้
บ่บ่แม่นลาดสยามเด้อ
นี่พี่น้องใหญ่เพิ่นเพิ่นสูงเพิ่นสูงเท่าใดขึ้นหน้าตัวนี้แม่รู้จักบ่
ร้อยสี่
โอ้ยยังบ่เว้าเนาะ
ร้อยสามแปด
ร้อยสี่สิบ
โอ้ย
สี่ตัวเลย
มันสูงอยู่เด้ตัวเนี่ย
โอ้ยกันบ่คันคันคัน
ร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ
บ่เคยวัดจากเที่ยติ
ครับบ่ทันวัดครับบ่ทันวัด
โอ้เอา บ่เคยวัดจากเที่ย ผลเจ้าของเรามาแล้วพี่น้องเดี๋ยวสิบอกเราวัดให้เบิ่งพี่น้อง
บ่แม่นบ่แม่นตาเท่าเพื่อ
เป็นควาย เป็น
ของแท้มาเว้าด้วยน่ะ
เป็นควายสายตั้งนี่บ่เจ้าของแท้ เอาตัดตา
มาวัดมาวัด
ลองวัดความสูงคร่าวๆเพิ่นเบิ่งเนี่ยควายเจ้าน่ะ
วัดแล้ววัดแล้ว
สูงเท่าไหร่
สูงเท่าไหร่
สี่สิบบวกครับ
สี่สิบบวกครับ
ร้อยสี่สิบบวกเนาะอ่ะ
เออ
บวกลบได้ครับเราประกันให้ตำนี้มีบ่ครับ
ประกันบรรลุสี่สิบครับตำหนิบ่มีครับ
ตำนี้บ่มีอย่างอยากย่าง
ตำหนิว่ามีทองครับแปดเดือนกว่า
แปดเดือนกว่า
ครับทับหงสยาม
ขัดอีกสองเดือนบ่คลอดนี่เอามาคืน
ครับ
เมื่อคืนครับ
แม่นบ่
ครับ
รับประกันได้
ที่ห้องลายบันไดตัวเนี่ย
รับประกันท้องบอกว่า
บ่ไว้สิบ
ห้องไปสิบหกหมื่นครับ
สิบหกหมื่น
สิบหกแสนหกหมื่น
ครับ
ราคากับต่อรองกันได้แม่นบ่
ได้คือเก่า
ฝากฝากเบอร์โทรเพิ่นเนี่ยครับ
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
สามเจ็ดหนึ่ง
สามเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหกแปดสอง
เจ็ดหกแปดสองด้วยครับในห้อยเอียงก้อนนี่ครับ
พ่อโรงเรียนก่อสุขครับ
นี่ครับผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามเด้อพี่น้องเด้อมักเป็นหลายตัวครับเดี๋ยวพ่อกันในตัวต่อไปพี่น้องครับ
แปดเดือนกว่าๆแล้วครับ
มื้อนี้ควายหลายหลายเด้อพี่น้องครับควายย่างหลายเลย เพราะอยากให้พี่น้องรู้ราคาคร่าวๆนะพี่น้องนี่จังแม่ลูกคนนี้
เออ
ของของเจ้าพ่อตาตัวเนี่ย
บ่ครับตุ้มตามพุ่นอ่ะ
ใช่ละ <laughs> มีแต่ท่านผู้ชมเจ้าของควายบ่มีเนาะตาเนาะ เลยบ่รู้ราคาปานใดครับพี่น้อง
นั่นน่ะ
ของเจ้าตัวใดตา
ห้าหมื่นน่ะแม่ลูกอ่ะ
ตัวนี้เตียงของเจ้าอ่ะไปจูงมาใกล้ๆดูไป
แม่น อืม
ตัวนี้แม่นบ่คาราบาวเนี่ย
นี่บ่แม่น เนี่ย
เดี๋ยวเด้อพี่น้อง โอ้รุ่นนี้ราคาเท่าไหร่ก็
ห้องห้าหมื่น
ลูกตัวผู้คือตัวแม่
ลูกลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้เนาะ
ต่อได้ต่อได้ห้าหมื่นต่อได้เด้อน่ะ
สาว หาหมื่นนี่ต่อได้เนาะ
อืม
เพิ่นเป็นลูกที่เท่าใดล่ะตา
ลูกแรก
ลูกแรกเลย
ลูกแรกเลย
ในท้องว่างโยนบ่
ท้องว่าง
เป็นควายบ้านๆเท่านี้แล้วเนาะ
แม่
หาหมื่นต่อรองกันได้เบอร์โทรอย่างตาเบอร์โทรเจ้า
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์สองหนึ่ง
ศูนย์สองหนึ่ง
สี่หกเก้าเก้า
สี่หกเก้าเก้า
ร้องออด
ครับนี่ละผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามเด้อตัวนี้แม่นบ่ตา
อ่า ตัวนี้บ่บ่แมน
ตัวนี้ก็บ่แม่น
เออแมนคู่นี้ละ
ของเราแม่นคู่นี่พี่น้องครับ <laughs> พี่น้องก็ได้แต่ท่านผู้ชมเบิ่งเด้อครับตาใส่ของเจ้าตัวใด ฮะ เบิ่งนี่ที่เอาเอาใส่ตัวเมียลูกใดที่เจ้าอยากโชว์เอามาดูเดี๋ยวพี่น้องไปเบิ่งของเราดู เบิ่งเสียพี่น้องเบิ่งราคาโคมแม่ลูกเด้อพี่น้องตัวนี้ติ
ลูกแม่
นี่ตัวนี้ติ ลูกตัวเมียลูกได้จากเดือนครับ
ลูกประมาณสี่เดือนกว่า
ลูกสี่เดือนกว่าเนาะแม่เพิ่นอายุหลายปานใดเนาะครับรุ่นนี้
ลูกไปลูกสามขาท้องนี่แหละ
ลูกสามขาทองเนาะพี่น้องเป็นควายบ้านๆเฮาเนาะห้องหลายปานใดครับตัวเนี่ย ห้องเท่าใดครับ
เนี่ย
ครับ
เพิ่นบ่มีบ่มีใบมันเนาะเพิ่น
บ่ราคาเท่าใดราคา
ราคาร้องสี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้าต่อรองได้เนาะครับเนาะเบอร์โทรอีหยังครับ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
หกสามเจ็ด
หกสามเจ็ด
แปดหนึ่งเจ็ดสอง
แปดหนึ่งเจ็ดสองในห้อยอีหยังเนี่ยครับ
น้อยโพนโคราชยังมีนู่นอีก
เป็นเป็นแม่สาวมีบ่ครับ
มีมีแม่
เอาไปเบิ่งแม่สาวดูพี่น้องไป เป็นควายหลายๆเด้อพี่น้องหาเจ้าของยากยากพี่น้องครับ แต่ว่าควายโตดควายเผือกก็มีเด้อพี่น้องพุ่นน่ะ หลายอยู่ครับหลายควายอะครับแต่ว่าพี่น้องก็ต้องมาสัมผัสบรรยากาศ ในตลาดเองเด้อพี่น้องมันจะได้ความมุนอุ้ยปุ้ยครับพี่น้อง ตัวครับจากว่าลูกตัวใดแม่ตัวใด โอ้ตัวนี้ดี
ตัวนี้ลูกเบิ้มบ่มีใบมา
ลูกเบิ้มบ่มีใบ
ราคาเปิดไว้สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าเป็นควายตัวเมียตีไหนครับ สามหมื่นห้าเพิ่นอายุหลายปานใดตา
คุณโทเอาน้ำมันนะครับตู้น้ำมันไปแล้วนะครับ
สิบแปดเดือนเนาะลูกสาวเบิ้มไม่มีใบไม่มีหลอดเด้อพี่น้อง
ได้เอาไปสองชุดใหญ่ครับ สองชุดใหญ่
สามหมื่นห้าแม่นบ่
ไปตู้ใหญ่ครับ ได้เอาน้ำมันไปแล้วนะครับ
ความสูงกับประมาณร้อยยี่สิบกว่าเนาะ
ขอให้เจริญเจริญทั้งครอบครัวอย่าให้เจ็บให้ป่วยซื้อหวยถูกรางวัลที่หนึ่ง
นี่ครับควายปี นี่เบิ่งเอาพี่น้องในราคาย่อมเยาตัวนี้เท่าใดก็ราคา
พอหลวงพ่อประจำครับ จ่ายผู้ไปหน้าตลาดแล้วนะครับผู้
เปิดไว้สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าต่อรองกันได้เนาะนี่พี่น้องเป็นสาวซ้ำน้อยครับในราคาสาวๆนี่ก็หลายหลายเลยพี่น้องกว่า
ไปแล้วครับ พร้อมด้วยลูกชาย มาด้วยกันสามคน เอาน้ำมันไปแล้วครับที่โทรหาผมนะครับ
หลายโต เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปเบิ้งโตผู้แน่โตโตแน่เด้อพี่น้อง
ไปแล้วนะครับ ขอให้เจริญเจริญก็แล้วกันนะครับ
เพราะว่าเจ้าของเพิ่นมาอยู่
เอาถ้าใครมาแล้วยังไม่ได้นะครับต้องการน้ำมันเนี่ยมาไว้เลยนะครับมาไว้เลย
เดี๋ยวไปเบิ้งทั้งนี้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวงัวค่อยเอาไว้คลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้องัวเด้อครับตอนนี้เบิ้งควายก่อน
นะมาไว้ได้เลย นะครับ
นี่ครับตัวนี้ก็งามงาม
รู้จะให้ครับ
เป็นตัวน้อยตัวใหญ่มีเบิดเลยพี่น้องกว่า
รู้จะให้ แพทองให้สองแปดติดข้างขวดครับ
ว่าหันมันนาแน่นก็นี่วันนี้เพิ่นเอาไปแล้วผมก็เลยว่าได้ทายเนาะพี่น้องเนาะ
ได้ติดข้างขวดเลยส่งไปให้ลูกให้หลานที่อื่นนะครับต่างจังหวัดก็ได้นะครับ
นี่ครับเบิ้ง ต่อไปก็จะเป็นบรรยากาศการงัว ไทยงัวเด้อพี่น้อง
ได้ ส่งไปเลยไม่เกินสองวันนะครับถึงเลยครับถึงเลย
นี่ครับเบิ้ง กว่าก็บรรยากาศดูเบิ้งบรรยากาศหลายถึง
นะครับรักลูกรักครอบครัว
เราสิไปเบิ้งตัวอื่นอีกเด้อพี่น้องเด้อ
นะครับ ได้เอาไปแล้วนะครับชุดใหญ่นะครับสองชุดนะครับ
นี่ครับเบิ้ง งัวกับหลายเด้อพี่น้องงัว
ไม่ได้ให้ไม่ได้แถมครับ
เจ้าของเพิ่นค้าไปกินข้าวกินน้ำอยู่กับพ่อแต่ควายพ่อเจ้าของพี่น้อง
อ่าไม่ได้แถม เบอร์โทรแม่สองแปดติดข้างขวดเลยนะครับติดข้างขวดครับ
นี่เบิ้งเอาเบิ้งเอา นี่เบิ้ง
ส่งฟรีทาฟรี
ตัวนี้ก็จักว่าราคาเท่าไหร่บุนี่ก็ได้มีกระดิ่งพร้อมครับ
ไม่ต้องเสียตังค์ครับ ไม่ต้องเสียแค่ตังค์บาทเดียวไม่ต้องเสียนะครับ
ไปเบิ้งตัวผู้นี่แม่พี่น้องตัวผู้ใดเป็นเจ้าของเนาะตัวผู้นี่เนาะ
คันคายก็ใช้ได้ครับ
ส่วนมากก็จะเป็นควายผู้หลายเด้อพี่น้องมื้อเนี่ย
นะงัวควายนะครับเท้าเปื่อยปากเปื่อยในเรื่องจิ๊บจ้อยเลย
มีแต่ตัวผู้ครับตัวผู้หลายหลาย
ทาปากงัวทาเล็บงัวงัวตาเจ็บ
มีแต่กว่าก็มีแต่ผู้น้อยผู้ใหญ่ก็มีครับ
อมน้ำมันเป่าตางัวทาปูด
แต่ว่าเจ้าของน่ะ
พ่นตอนเช้าตอนเย็นหายเป่าตอนเย็นตอนเช้าหายครับงัวตาเจ็บครับ
เจ้าของน่ะหายากก็ควายอีกพี่น้อง ควายหลายเจ้าของบ่หลายพี่น้องเจ้าของเสียเบิดแล้ว
น้ำตาไหลเยือนหัวตกไม่กินหญ้า
หรือว่าผมมาสวยกับบ่รู้พี่น้อง
นี่แหละครับ
นี่ครับเบิ้ง โอ้ตัวดอนนี่ก็ใหญ่เด้อผู้ใหญ่เด้อพี่น้องก็ได้
อยากจะได้ไว้ประจำบ้านนะครับนายโฮในห้างนะครับ
ครับ เจ้าของกาเจ้าของเสียเบิดพี่น้อง
วันนี้มาบริการแล้วนะครับ มาบริการแล้ว
เจ้าของควายบ่อยู่จ้าคน
นะครับ
โอ
เห็นแล้วจับจะได้ทราบกันดู
้อาเป็น เป็นฝูง
ก็ทราบกันดู
ฝูงสาวซ้ำน้อย
นะครับ
อืม
เดี๋ยวมาพาคุยกันนะครับยังมีเวลานะครับ
นี่พี่น้องทั้ง
ยังมีเวลานายฮ้อในห้างครับ
ทั้งเป็นควายน้อยนะครับนี่ ฝูงน้อย
เดี๋ยวจะเป็นพ่อบ้านแม่บ้านนะครับ
ฝูงน้อยๆราคามินิครับนี่
อาจจะหิวก็ไปด้านโน้นนะครับยายกันนะครับข้าวเหนียวปิ้งนะครับ
แม่มาเอาได้ก็เอา เอา
ฝูง
ยังอยู่
เป็นคู่ก็ได้
ฝูงฝูงนี่ของเจ้าบ่ครับ
นะถุงร้อยนะครับ
จ้าแม่นแม่นทั้ง
แม่ค้ามาทุกคน
นี่
สามนี่แหละจ้า
นี่ตีตัวซ้ำนี่
นะครับ ยัง
หนึ่งสอง
ตีครับนี่
มีอยู่นะครับ
สามนี่แหละจ้า
เป็นตัว
ไปช่วยๆ
แม่น
ตัวผู้กับตัวแม่เนี่ยครับ
กันนะครับไปช่วยๆกัน
ตัวแม่จ้าแม่ตัวแม่เบิดทุกตัว
นับถือเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับ
ตัวแม่เบิดเลยเอาราคาเท่าไหร่เนี่ยนี่ครับ
อีนี่สองหมื่นเจ็ดจ้า
ไปช่วยยายหน่อยนะครับ
สองหมื่นเจ็ด
ลูกเก้าเจริญ
ข้าวเหนียวปิ้งนะครับ
ลูกเก้าเจริญ
จ้าอีนี่หมื่นหก
ฝีมือดีนะครับเจ้านี้ไม่ต้องกลัวนะครับ
หมื่นหก
อีนั่นสองหมื่นเจ็ดจ้า
เจ้านี้ไม่ต้องกลัว
สองหมื่นเจ็ดอ้าวนี่แหละครับเป็นสามตัวไส้มินิไหนห้อยอหย่างน้อเนี่ยครับ
เดี๋ยวจะเป็นลาบวัวก็มาที่ร้านค้านะครับ
ฮะ
ห้อย
เจ๊เนี่ยน้องเรือ
ทางตลาด
โอ
จ้า
เขาคอย้ก็รับบริการอยู่
เจ๊เนี่ยน้องเรือเบอร์โทรอย่างครับ
นะครับหรือจะเป็นอาหารตามสั่ง
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
จะเป็นลาบวัวเอ็มร้อยเอ็มร้อยห้าสิบก็มาที่ร้าน
ศูนย์ห้าเก้า หนึ่งห้าสี่ห้า
นี่
ค้านะครับ
จ้า
ครับผู้ใดสนใจในไส้มินิก็โทรมา
ถ้าใคร
จ้าสนใจ
สอบถามเราเด้อ
อยากจะได้
ติดต่อได้
พี่น้อง
น้ำมันอะไรก็มาได้เลยครับ
เบอร์นี้แหละจ้า
ครับพี่น้องครับสนใจก็ติดต่อเอา
มาได้เลย นะครับเมื่อสักครู่เอาไปแล้วสองชุดใหญ่ๆนะครับ
ซุ้มตัวผู้ใหญ่นี่เนี่ยเมียนของเจ้าบ่ เพิ่นคือ
สองชุดใหญ่ครับ
เพิ่นคือไปบ่มาขายควายจากคนเนี่ยเนี่ย
ปวดขาปวดเอวปวดหลังนะครับปวดไหล่ยกแขนไม่ขึ้นเกาหลังไม่หมุนนะครับ
ควายหลายๆเด้พี่น้องแต่เจ้าของเพิ่นฮ้อนแดด ปล่อยควายตากแดดไว้เลยนี่พี่น้อง
หรืองูสวัสดิ์
หลายคักหลายพี่น้อง
เกาลามทุ่งรู้ตีนหมานะครับ
นี่ นี่ครับทั้งตัวผู้ตัวนั้นก็มี
เป็นวัดแบบเดียวกันเชิญเลยครับหลังจากซื้อขายครับ
นั่นก็ตัวผู้นั่นก็ตัวผู้ ผู้หลายเด้พี่น้องผู้ใดสนใจควายผู้ควายแต่ไปคุ้มฝูงอ่ะ ของผู้ใดเนี่ยนี่แม่ห้อย มาขายมาขายควายจากตัวนั่นน่ะรุ่นรุ่นนี้บ่ของเจ้าตี
แม่แม่ลูกนี่แหล้วครับ
เอโอ้แม่ลูกมันเป็นสายตั้งแม่นบ่
ครับลูกมันสายตั้งครับ
ช่องไหนนอนเนี่ยไอ้
สายตั้งเนาะ
ไอ้ไอ้ยูทูบช่องไหนนี่
สายตั้งเดียวครับเดียวช่องควายไทยไล่ทุ่งครับ
โอ้
เป็นลูกผู้หรือลูกแม่น้อย
ลูกผู้ครับ
ลูกผู้เนาะอายุหลายปานใดหือ
อายุเก้าเดือนสิบเดือนนี่นะครับยังกินนมอยู่
เก้าเดือนสิบเดือนนี่เนาะแม่เพิ่นเนาะ
ครับ
แม่เพิ่นนี่อายุหลายปานใด
แม่เป็นลูกสามลูกสี่เนี่ยครับ
อันนี้มันหมูล่าคือจับครับนี่
มูล่าครับ
หมูล่าลูกก็ลูกก็เป็นของ
ลูกพ่อมันเป็นมูล่าครับ แม่มันเป็นสายอุทัยครับ
โอ้เนี่ยสายอุทัยเป็นที่ตี
ครับ
แม่ลูกนี่สีห้องเท่าใดครับนี่
แม่ลูกว่างไว้หกหกสิบสองนี่นะครับ
หกหมื่นสองเนาะ
ครับ
ราคาต่อรองกันได้เนาะ
ครับ
ห้อยอีหยังเนี่ยครับ
โอ้โมเมนห้อยหรอกครับ
เอาเบอร์โทรเบอร์โทรอย่าง
เบอร์โทร ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ห้าแปดสอง
ห้าแปดสอง
เจ็ดเก้าเก้าห้าครับ
เจ็ดเก้าเก้าห้าแล้วพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรไปสอบถามเราโดยตรงตัวนั่นในห้องผู้ใด
ตัวเลยครับ
นั่นน่ะนั่นน่ะแม่ลูกแต่
แม่ลูก พ่อลูกเลยครับ
ไปบอกเพื่อนมาขายเนี่ยผู้ใดอยากขาย เพราะว่าหาลังเทียไทยไปบ่รู้จากเจ้าของเพิ่นก็มักได้เพิ่นก็ติดต่อบ่ได้เนาะ นี่พี่น้องครับควายดอนก็มีควายดอนของไผ่ควายดอน ตัวผู้ดอนเด้พี่น้องคำนี้ ผู้ใดมักตัวผู้สายเผือกสายดอนก็มีแต่ว่าเจ้าของเจ้าของบ่เห็น
ครับ
ห้องห้องเท่าไหร่ครับควายดอนเนี่ย เท่าไหร่ก็ราคา เท่าไหร่ก็แล้ววะ หาหมื่นเก้าพี่น้องครับเป็นควายจากปีน้อนี่เนาะ <laughs> เจ้าของแล้วอยู่กว่าพี่น้องครับนี่ควายจากปีตาควายจากปี สองปีเจ็ดเดือนเด้อครับนี่พอเพิ่นมีบ่เราอ่ะ สายแก้วฟ้าบรรดาพี่น้องครับนี่ราคาห้าหมื่นเก้าเนาะ
ที่เมาน้ำมันสองขวดครับ
ห้าหมื่นเก้าต่อรองได้เด้อพี่น้องครับนี่
เจ๊เดินไปแล้วนะครับ
เป็น นี่
ขอให้เจริญเจริญทั้งครอบครัวครับ
ไปบ่มีพี่น้อง เอาให้เบิ่งคักๆผู้ใดมักโตผู้โตเผือกไปคุ้มฝูงกะ
ได้ใครเปลี่ยนโชเฟอร์มานะครับมาเลย
มาเบิ่งเอาครับนี่ละโทรตามเบอร์โทรเบอร์โทรเดียวกันบ่ห้อย
นะครับมาเลยครับ จะไปใกล้จะกลับกัน
เบอร์โทรเดียวกันเน้นในราคาเปิดไว้ห้าหมื่นเก้าเนาะ
ต่อรองกันจะซื้อได้ขายได้นะครับแล้วขอให้หมานกันนะครับ
ตัวผู้ครับสายแก้วฟ้าบ่มีใบบ่มีหลอดเด้อพี่น้องครับนี่ผู้ใดสนใจก็โทรมาเอาครับพี่น้อง
ก็ขอให้หมานกันทุกคนทุกท่านครับ ได้เอาน้ำมันไปแล้วเบอร์โทรมีนะครับอย่าให้หายนะครับ
เดี๋ยวผมก็จะพาพี่น้องชมไปเรื่อยๆแต่ว่าเพิ่นก็สวยมาแดดก็ฮ้อนเด้อพี่น้องเพิ่นก็เอาควายกลับบ้านนี้เราพี่น้องเด้อ
อย่าให้หายกัน ได้สำคัญมากเลยต้องการอะไรเราโทรหาเขาได้เลย
เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็เบิ่งราคาพอคร่าวๆเด้อพี่น้องห้างใดพี่น้องก็พากันมาเบิ่งเอาเองอยู่ตลาดนัด
เดือดร้อนจัดเป็นของสันพิษณุโลกนะครับ
อำเภอชุมแพครับบ้านหนองตุ้มนกพี่น้องครับผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ
ได้ผมก็ตัวแทนเอาไว้นะครับ หลานอ้วนนะครับ ประกาศไว้เลย เวลาผมประกาศจะต้องเอาน้ำมันไว้นะครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ